ซีรีส์คำนวณตราดอกเบีย้ยเงินฝากหัวข้อธปิกวันนี้ฝากเงิน1นึ0 0 0สบาทกับแคมเปญเงินฝากเพื่อเรขพิเศษ4เดือนให้อัตราดอกเบียเ้ยเทบเท่าเงินฝากประจํา1.52%ต่อปีนะครับเป็นแคมเปญเงินฝากประจําเดือนพฤษภาคม2568จากธนาคารอมสินห้ามพลาดเด็ดขาดโดยรับคำนวณการฝากกดไลค์กด subscribe อมเมนต์เป็นกําลังใจด้วยนะครับเงินฝากเพื่อเรขพิเศษ4เดือนให้อัตราดอกเบียเ้ย,เท,ยเ,ทเท่าเงินฝากประจํา 5 5ต่อปีเซืต่อปีเงินไขาการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ1 0 0 0 0บาทบุคคลธรรมดาที่มีอายุต,ตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุดการคิดอัตราดอกเบีย้ยผลตอบแทน,นนะครับอัตราดอกเบีย้ยร้อยละ1.3ต่อปีหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ1.52ต่อปี รีราการรับฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง31พฤษภาคม2568เงินไขาการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ4เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเผื่อเรียกภาษีหักภาษีนาที่จ่ายนะครับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีหากเป็นนิติบุคคลหักภาษีในที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบีย้ยเมื่อฝากครบ4เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนดอกเบีย้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากมีความมีการแจ้งความประสงค์ไว้ณนะวันที่เปิดบัญชีนั่นเองนะครับคำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนเงินต้น120 0 0 0บาทดอกเบีย้ย1.3%จานำนวนวัน120วันดอกเบีย้ยรับ512บาทปสตางค์นะครับ สรุปเงินต้น1นึ0 0 0สืนบาทบวกดอกเบี้ยห้าร้อยสิบสองบาทแปดสิบแปดสตางค์เป็นหนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยสิบสองบาทแปดสิบแปดสตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับอดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีนี้จ่ายนะครับรับไปเต็มเมเลยนะบคุคคลธรรมดาไม่ต้องถูกหัหกภาษีนี่จ่ายสําหรับนิติพลก็ถูกหักภาษีนีจ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรน,นะครับก่อนจะกันนะครับใครมีคําถามอะไรก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น แคมเปญไหนนะครับก็สามารถถามเข้ามาได้เลยแล้วก็กลับมาพบกับแคมเปญเงินฝากรพิเศษ4เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเท่เท่าเงินฝากประจำ1.52%กันได้ใหม่นะครับในคลิปที่ต่อไปนะเดี๋ยวเราผัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดมโดยมาพูดคุยกันห้ามพลาดเด็ดขาดก่อนจากกันอสังหาริวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณ ผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ3พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะครับ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ3ม,มีการหวานล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงน้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับสแกน QR วอา e โคตอย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุณม บัญชีม้าสิม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกปเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด u b s c r i b e มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด u b s c r i b e ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่าน คลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ